สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ด3คู่ได้เรียงให้ฟังกันก่อนจะไปเหมือนเช่นทุกวันครับผลงานเมื่อวานหน่อย YouTube นะครับให้ไปที่ดอร์ทมุนด์เราก็ได้นะครับให้ที่ฟูแลมเราก็ได้นะครับไปโดนแมนยูคู่เดียวนะเดี๋ยวไปดูวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับคู่แรกนะครับอยู่ในศึกเฟรนช์คัพนะครับลอริยองเปิดบ้านรับการเยือนของลองนะครับคู่เตะเวลาตี 3ราคาตอนนี้ทีมเยือนนะครับลองต่อครึ่งลูกนะความน่าจะเป็นวันนี้นะครับลอริยองเจ้าบ้านเนี่ยช่วงหลังฟอร์มดูแผ่วพอสมควรนะครับในลีกเอิง12 เกมหลังชนะได้แค่2นะครับเสมอ 5 แพ้ 5 ขณะที่เวลาลงเตะในบ้านนะครับชนะได้แค่เกมเดียวนะครับใน 6 นัดหลังนะเสมอ 2 แพ้ 3 ครับส่วนทางด้านทีมเยือนช่วงหลังดูเสียทรงไปเหมือนกันนะครับเขาชนะได้แค่เกมเดียวใน 5 นัดหลังสุดในลีกนะครับที่เหลือเนี่ยคือเสมอ 3 และแพ้ 1 นะครับขณะที่นอกบ้านไม่ชนะมา 4 เกมแล้วนะครับในลีกเสมอ 4 นัดเลยนะตามฟอร์มดูไม่ดีทั้งคู่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเชื่อว่าลอริยองเนี่ยเวลาเจอทีมใหญ่มักจะทำได้ดีนะครับนัดนี้น่าจะมีโอกาสที่ทีมเยือนนะไม่สามารถชนะได้นะครับเพราะว่าลองในช่วงนี้ก็กำลังรวนเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคู่แรกครับไปที่เจ้าบ้านลอริยองนะ คู่ที่2ครับข้ามที่ฮอลแลนด์นะครับศึกดัชคัพนะครับทเวนเต้เปิดบ้านรับเยือนของอาแจกนะครับคู่เตะเวลาเที่ยงคืน45ราคาตอนนี้ทีมเยือนต่อครึ่ง-5นะครับ ความน่าจะเป็นนี้นะครับเจ้าบ้านทเวนเต้เนี่ยถือว่าโชคร้ายนิดหน่อยนะครับเพราะเกมนี้ถึงแม้จะเล่นในบ้านนะครับแต่ต้องมาเจอกับทีมแกร่งอย่างอาแจกหลังจากที่เพิ่งเปลี่ยนตัวกุนซือใหม่นะครับก็อยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงแบบสุดๆนะครับถล่มคู่แข่ง2เกมหลังสุดไปถึง9เมตรบ่งบอกเลยว่าอาแจกที่ทุกคนรู้จักนะครับกลับมาแล้วนะเลทเปิดออกมาให้ทีมเยือนต่อครึ่งลูกแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อครับเพราะมองว่าแจกเนี่ยกำลังคึกคักนะครับกลับมามีความมั่นใจครั้งหนึ่งเกมนี้เชื่อว่าพวกเขาจะไล่บี้ชนะทเวนเต้ได้อย่างแน่นอนครับอยู่ต่อดีที่สุดครับคู่นี้ คู่สุดท้ายยังอยู่ในดัตคัพนะครับเดนฮาร์กนะครับเปิดบ้านรับเยือนของโกเฮดอีเกิลคู่ที่เตะเวลาตี 3นะครับราคาตอนนี้ทีมเยือนต่อครึ่งลูก-5นะความน่าจะเป็นนะครับเกมนี้ทีมเยือนโกเฮดอีเกิลเนี่ยน่าจะบุกชนะได้แบบไม่มีปัญหาอะไรนะครับแม้ฟอร์มช่วงหลังจะหวังพึ่งยากไปสักหน่อยนะครับแต่เกมลีกล่าสุดเพิ่งเอาชนะในเมเกนไป 1-0 นะครับน่าจะช่วยเพิ่มความกำลังใจให้กับนักเตะได้พอสมควรนะประกอบกับเจ้าบ้านเทนฮากครับหากเทียบกันจริงๆเนี่ยถือว่ามาตรฐานยังห่างกันอยู่นะครับจริงอยู่ที่พวกเขากำลังฟอร์มดีนะครับขึ้นมาตามลำดับนะแต่ดูเหมือนว่าน่าจะโฟกัสกับทำแต้มในลีกก่อนขณะที่บอลถ้วยรายการนี้ยังเป็นแนวทาง rotation เพื่อรักษาความสดของกำลังนะครับดูทรงแล้วน่าจะไม่รอดจากโกเฮดอีเกิลครับเมื่อพิจารณาจากศักยภาพตัวต่างๆแนะนำให้ไปที่โกเฮดอีเกิลนะครับคู่สุดท้าย จบแล้วนะครับ3คู่เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังอีกทีหนึ่งคู่แรกนะครับไปที่เจ้าบ้านลอริยองครับคู่ที่2ไปที่อาแจกครับคู่สุดท้ายไปที่โกเฮดอีเกิลนะ ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีอีกหนึ่งคืนนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกๆวันสำหรับใครที่อยากได้บอลเต็ง VIP นะครับส่งให้ท่านทุกวันแอดไลน์ที่คุณเห็นบนมุมจอหรือลิงก์ในคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ